หน้าวอกมากขาวมากโดดมากจะบอกว่านี่คือเบอร์ที่เข้มที่สุดของเขาแล้วนะคะการช้อปปิ้งออนไลน์เป็นเรื่องที่ท้าทายกับผู้หญิงหลายคนมากเลยในการซื้อเครื่องสำอางรองพื้นหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะว่าบ่อยครั้งเราไม่สามารถเทียบสีผิวของเราได้สวัสดีค่ะพบกับพี่ศิริอีกแล้วนะคะวันนี้พี่ศิริเนี่ยก็เอาผลิตภัณฑ์มาเล่าให้น้องๆฟังอีกแล้วเห็นหน้าพี่วอกแบบนี้หน้าวอกมากขาวมากโดดมากจะบอกว่านี่คือเบอร์ที่เข้มที่สุดของเขาแล้วนะคะการช้อปปิ้งออนไลน์เป็นเรื่องที่ท้าทายกับผู้หญิงหลายคนมากเลยในการซื้อเครื่องสำอางรองพื้นหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะว่าบ่อยครั้งเราไม่สามารถเทียบสีผิวของเราได้ สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siries Diary นะวันนี้พี่มาเล่าผลิตภัณฑ์นั้นลองแล้วเล่าค่ะลองแล้วเล่าใครที่ช่วงนี้เห็นโฆษณาของ คูชั่นหัวเห็ดใครที่เป็นขาประจำที่อยู่ใน TikTok นะจะเห็นเลยว่ามันจะมีตัวคูชั่นหัวเห็ดที่เขาแบบปาดปรึบแล้วหน้าเรียบเนียน perfect มากนะมากจนขนาดพี่ซีบอกว่าต้องไปค้นอะไรเงี้ยพอไปค้นก็เลย ได้ซื้อตัวนี้มาไม่รู้ว่าไอ้ที่ลองอยู่เนี่ยมันคือของจริงหรือของปลอมคูชั่นหัวเห็ดนะแต่ว่านี่คือผลที่ลองออกมาแล้วหน้าตาเป็นอย่างนี้เดี๋ยวขอไปแก้หน้าก่อนแล้วก็เดี๋ยวกลับมาค่ะ โปะแชะแก้หน้ามาแล้วค่ะเรียบร้อยนะคะหลังจากที่แบบว่าใช้คูชั่นจนหน้าวอกแล้วรู้สึกว่าไม่นี่ไม่ใช่ตัวฉันนี่ไม่ใช่ตัวฉันเองทีนี้มาเล่าประสบการณ์ก่อนว่าหลังจากที่พี่ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะดูก่อนนะคะเป็นคูชั่นหัวเห็ดนะคะคูชั่นหัวเห็ด ตัวนี้พี่เนี่ยไปดู TikTok อย่างที่บอกไปดูใน TikTok แล้วก็มันก็เจอโฆษณาตัวนี้ที่เขาแบบว่า จุ่มจุ่มจุ่มแล้วก็ป้ายแล้วมันหน้ามันเนียนมากขาวใสวิบวับกิ้งเลยอะไรอย่างงี้พี่ก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้หน้าฉันที่แบบว่าทาครีมรองพื้นทาอะไรยังไงเนี่ยมันก็ไม่เคยเนียนเดี๋ยวไปซื้อไอ้ตัวนี้มาก่อนแล้วก็เอามาลองทาน่าจะเนียนวาดฝันไว้เลยว่าตัวเองจะหน้าเนียนเหมือนในโฆษณาเฮ้ยจริงๆก็กะว่า ฉันจะต้องเป๊ะปังเวอร์มากๆเลยก็เลยไปสอยมาค่ะก็ด้วยความที่ไอเว็บที่เขาโฆษณามันเป็นลิงก์ที่โหลดไปเว็บไซต์ของเมืองจีนเราก็เลยบอกว่าเฮ้ยไม่งั้นเดี๋ยวเราลองแบบเช็คอยู่ในเว็บไซต์บ้านเราดีกว่าพวกแบบ Lazada อะไรเงี้ยว่ามีหรือเปล่าพี่ก็เลยซื้อมาตัวนี้ไม่รู้ว่าเป็นของจริงหรือของปลอมแต่ว่าซื้อมาแล้วนะคะแล้วก็เอามาลองแล้วนะคะตัวนี้ซื้อมาในราคา64 บาทนะคะ64 บาท packaging ดูดีดูงามนะตัวนี้พี่อาจจะบอกว่าพอพี่ออเดอร์ใน Lazada มันรอนานนิดนึงซึ่งน่าจะมาจากเมืองจีนหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่ามันรอนานมากประมาณเกือบอาทิตย์เห็นจะได้เขาถึงจะมาส่งของแล้วก็บอกว่าถึงกับ Lazada ต้องทักมาบอกเลยว่าขออภัยที่เราส่งของของคุณล่าช้าด้วยนะคะเพราะว่าอันเนี้ย เขาส่งของช้ากว่ากำหนดด้วยนะคะ ซึ่งก็ไม่เป็นไรเราก็ไม่ได้รีบเราก็แค่บอกว่าอยากเอามาลองแล้วอยากเอามาเล่าให้กับทุกๆคนที่อาจจะตกหลงเป็นเหยื่อแบบพี่สิรินะคะ ที่แบบว่าแพ้โฆษณาหน้าขาวหน้าใสหน้าเวอร์ที่แบบว่าหน้าเรียบเนียนด้วย cushion ตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือ คูชั่น หัวเห็ดนะที่เขาแบบว่า รีวิวกันนักกันหนาที่ ใครที่เห็นโฆษณาที่จุ่มแล้วก็ป้ายนะที่มันเรียบเนียนมากๆเลยอะไรเงี้ย Beauty Makeup Messe นะคะ Messe ถ้าพี่อ่านไม่ผิดนะ ถ้าใครอ่านถูกบอกพี่เลยนะ เป็นคอมเมนต์บอกพี่เลยพี่จะได้อ่านให้ถูกต้องนะคะ ก็ กล่องมันจะมาเป็นแพ็คเกจจิ้งอยู่ในกล่องอะหนึ่งกล่องเนี่ยมันก็จะมีตัวหัวเห็ดนะที่เห็นอยู่นี้รวมไปถึงตัวที่มันเป็น cushion นะคะ ตลับ cushion พี่ก็มีความโง่อยู่ตั้งนาน คือพี่ก็ดันเปิดแกะกล่องมันก็แกะเท่าไหร่มันก็ไม่ออกแต่จริงๆมันคือบิดอย่างนี้ค่ะ คือเปิดแบบนี้ เพราะว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมไง เราก็เลยเข้าใจว่ามันต้องเปิดเหมือนตลับแป้ง แต่ว่าเขาให้เราหมุนนะหมุนเปิดกล่องนะคะ การลองใช้แล้วเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ความเกลี่ยของมันพอมันปาดเหมือนโฆษณามันเหมือนไหมมันไม่เหมือน ใครที่ผิวไม่ได้เรียบเนียนอยู่แล้ว มันจะไม่เรียบเนียนนะคะ แล้วใครที่ชอบความขาวตัวนี้จะทำให้ผิวดูขาวดูสว่างขึ้น แต่ว่าพี่เนี่ยเป็นคนผิวสองสี เบอร์ที่พี่ซื้อเนี่ยเป็นเบอร์2นะคะ ถ้าน้องๆจะเห็นเนี่ยมันเป็นภาษาจีนแล้วก็เป็นเบอร์2นะคะ ตัวนี้เป็นเบอร์2ซึ่ง เขาบอกว่าเป็นเบอร์ที่เข้มที่สุดนะคะ แต่ว่าพอพี่ทาแล้วมันก็ยังวอกสำหรับพี่อยู่ ก็เลยต้องไปลงผสมรองพื้นอีกตัวหนึ่งที่มันสีเข้มขึ้นไปนิดนึงก็เอามาผสมกันก็พอใช้ได้อยู่นะคะ ทีนี้อาการที่ทาพี่มีความรู้สึกว่ามันทาแล้วหน้ามันมันนะคะ หน้ามันจะรู้สึกว่ามันตลอดทั้งวันเนี่ย ถ้าใครเห็นเนี่ยคือพี่ยังหน้ามันอยู่เนี่ยพี่ทาได้แค่ประมาณชั่วโมงเดียวเองเนี่ยหน้าพี่ยังมันแบบนี้เลยค่ะ ดูผิวมันดูแบบว่ามันจะแลดูมัน แล้วก็สิ่งที่พี่รู้สึกระหว่างวันหลังทาก็คือมันจะมีอาการคันคันยิบยิบตรงบริเวณผิวหน้าอะไรเงี้ย หลังจากที่ทาแล้วนะประมาณแบบครึ่งวันไปเลยอ่ะจะมีความรู้สึกว่าผิวของเรามันคันนะคะ ใครที่แบบว่าอยากจะซื้อตัวนี้มาใช้พี่อยากจะแนะนำให้ระวังในเรื่องของสิวนิดนึง เพราะว่าหนึ่งความ หน้ามันเนี่ยก็จะเป็นบ่อกเกิดของการเกิดสิวนะคะ แล้วก็2ก็คือว่าใครที่แพ้ง่ายเนี่ยพี่มีความรู้สึกว่าตัวนี้จะเป็นอาการก่อให้เกิดสิว เพราะว่าพี่มีการคันหน้าอยู่ระหว่างที่เราใช้นะคะก็เข้าใจว่าผิวของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะคะ ใครที่ผิวเรียบเนียนพอทาไปแล้วมันอาจจะเรียบเนียนสวยเลยก็ได้นะที่ลองแล้วพี่เอามาเล่านะคะ อะไรดีเราก็พูดว่าดีอะไรไม่ดีเราก็ต้องบอกนะคะว่าเฮ้ยอย่าหลงเป็นเหยื่อของมัน เพราะว่าตัวนี้ใช้แล้ว ไม่ work มากๆเลยนะคะ อย่าหลงเชื่อคำโฆษณามากจนเกินไปช้อปปิ้งอย่างมีสติค่ะแล้วก็ใช้ของอย่างมีสตินะคะ ตัวนี้คาดว่าตัวนี้ไม่น่าจะผ่าน QC ของพี่นะคะ QC ของพี่คือจากเต็ม 10 ให้แค่4 คะแนนก็พอนะคะ นี่ก็เป็นไอเดียของผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ที่เราเห็นหลายๆ ผลิตภัณฑ์นะ เดี๋ยวพี่สิเจออะไรที่มันน่าลองหรือว่าน่าบอกว่าตกหลุมรักหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ พี่จะเอาตัวเองไปลองให้รู้แล้วเอามาเล่าให้ทุกคนฟังพวกเธอไม่ต้องกลัวว่าฉันจะเอาเรื่องอะไรที่มันแบบว่าไม่ใช่มาเล่าให้เธอฟังนะไม่ต้องกลัวว่าเนี่ยพี่มีคนจ้างโฆษณาหรือเปล่าแล้วมาเล่าแต่ส่วนดีๆให้ฟังอะไรที่มันไม่ดีเจ๊ก็ไม่เล่านะคะเจ๊ไม่เอาชีวิตเจ๊มารับประกันสินค้าที่ไม่โอเคเคยบอกไปแล้วในหลายๆคลิปว่าผลิตภัณฑ์ตัวไหนซื้อมาลองเพื่อที่จะเอามาเล่าแล้วถ้ามันไม่โอเคเจไม่เอามาเล่านะคะก็เป็นอันรู้กันว่าตัวคูชั่นหัวเห็ดเจลองแล้วเจไม่โอเคเจไม่ใช่นะไม่ใช่สไตล์เจที่เจมีความรู้สึกว่ามันโอเคเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ ไม่อยาก เสียเงินฟรีๆในการสุ่มเสี่ยงอะไรพวกนี้ก็ไม่ต้องใช้นะคะใครก็ตามที่แบบว่าเอ้ยอยากลองดูให้มันรู้กับตัวก็เอาไปลองดูจริงๆแล้ว basic แล้วมันขึ้นอยู่กับสภาพผิวนะคือแค่กับความรู้สึกของพี่เนี่ยพี่มีความรู้สึกว่า1คือหน้ามันคันนะคะ2คือหน้ามันมัน3คือหน้ามันวอก3ข้อนี้ พี่ก็ไม่ปลื้มนะคะพี่ก็ไม่ปลื้มต่อให้จะซื้อมาราคาเท่าไหร่แพงแค่ไหนก็ไม่เอานะคะแต่ว่าตัวนี้โชคดีหน่อยราคาแค่64 บาทก็เอามาลองแล้วเอามาเล่าได้นะคะไว้เจอกันที่ Siri Diary Healthy 40 สวยสุขภาพดีวัย40 วันนี้พี่ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ